คนนี้ Hannari นะฮะ Hannari ชั้นบนนะครับ เมนูเลิศมากอลังการทุกคน นี่ชั้นบนนะมี3ชั้นนะครับ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างบ้างเนาะ นี่เมนูอลังการมากทุกคน ไปเก็บบรรยากาศข้างบน เป็นแนวร้านเครื่องดื่มแบบสไตล์โตเกียวเลยทุกคน น่ารักมาก นี่ทุกคน Hannari จ้า เราอยู่ข้างบนเราต้องแบบเก็บเสียงนิดนึง เข้ามาในซอยติดกับดองดองกินะฮะ เข้ามาหาไม่ยากทุกคนจ้า เป็นแนวแบบร้านชาสไตล์โตเกียวญี่ปุ่นทุกคน ข้างบนเราขึ้นไปแล้วนะครับ บอกให้โลกรู้ว่า นะครับ ทองหล่อซอย10หรือเอกมัย5ทะลุกันก็จะมีเนี่ยฮะ ร้าน แนวเขาเรียกว่า Hannari ที่เป็นแปลว่าสวยงาม งดงามประมาณนี้ นะฮะเป็นรูปสัญลักษณ์ของสาวโตเกียวเป็น โตโตซังประมาณนั้นโตโตจังอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นญี่ปุ่นน่ารักมากทุกคนเมนูเขา เป็นแนวมัทฉะ dessert ก็มีนะครับ แนวแบบ signature นี่ฮะที่เป็น signature ของเขา อลังการงานสร้างโฮจิชาเซตทีนะฮะ อันนี้หมดเกลี้ยงฮะขายหมด อันนี้หน้าตาดีทุกคน อันนี้เป็นแอปริคอต นะฮะมองบลังเป็นภูเขามองบลังนะฮะเป็นมัทฉะ ฟูจินะฮะ ฟูจิมัทฉะ แอปริคอตมองบลัง เครปก็มีค่ะทุกคน เป็นแนวเครปคิสเตนก็มาค่ะคิสเตนเป็นภาษาญี่ปุ่นโบราณโตเกียวนะฮะ เป็นแนวร้าน ชาเครื่องดื่มประมาณนั้น มีสปาเกตตี้อะไรก็มานะฮะเป็นแบบคิสเตน พูดผิดพูดถูก ขออภัยด้วยนะครับอันนี้เป็นแฮมเบอร์เกอร์เป็นวากิวเคอรี่ เป็นเมนูข้าวญี่ปุ่นก็มีอุ้ยน่าทานทั้งนั้นเลยทุกคน นะฮะ นี่เป็นซีฟู้ดเคอรี่สปาเกตตี้ tomato curry ทูน่าก็มีค่ะ นะฮะนี่ค่ะเดี๋ยวไปดูข้างในหน่อยไหมไปดูบรรยากาศ นะฮะสวยๆนี่ฮะแอร์เย็นๆชั้น2ชั้น3ทุกคน ชั้น2ชั้น3ชั้น1นี่คือชั้น1ทุกคน
อันนี้ร้อนเหรอคะ พี่สั่งอันนี้อะไร อันนี้เป็นทีรามิสุ เอา ก็ signature เป็นใช่ค่ะมองบังค่ะ แล้วก็ roll cake เอามงบังอันหนึงแล้วก็ทีรามิสุอันหนึง โอเคค่ะแค่นี้ก่อน
บรรยากาศน่ารักมากทุกคนใครจะตากแอร์ข้างบนก็เชิญนะจ๊ะ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นแบบ สบายๆอบอุ่นอบอุ่นฮะ อบอุ่นในท่ามกลาง แดดอ่อนๆทุกคนเดี๋ยวเรามาชิมกันไหม มากินก่อนทุกคนจ้ะอันนี้เป็นนิวมัทฉะบันไซใช่ไหม นี่ชาเขียวเป็นเจ้าที่แบบนำชาเขียวจากญี่ปุ่นอ่ะนี่สตรอเสียบก่อนทุกคนพรีเมียมมากๆไหนดมดูซิหอมกลุ่นมาก หอมทุกคนหอมชาละมุนละมุนละมุนเข้มข้นเข้มข้นจริงค่ะทุกคน สุดยอด เป็นคาเฟ่ชาเขียวเต็มรูปแบบแต่ก็มีเมนูอื่นนะทุกคนนี่เมนูที่เป็นยูสุก็มีโซดาเป็นคิสเตนเป็นแนวเครื่องดื่มที่ไม่ใช่เฉพาะชาอย่างเดียวแต่เป็นพวกเป็นโคลาครีมโซดาก็มีทุกคนเมนูให้เลือกเยอะค่ะ นะฮะรวมคิสเตนมาเมนูอย่างอื่นอุ้ยอร่อยทุกคนชาเขาแบบว่าเข้มข้นละมุนมากเป็นชาเขียวแท้ๆนะฮะของญี่ปุ่นแต่ข้างในร้านก็จะมีผลิตภัณฑ์ paint เซรามิกแบบญี่ปุ่นแท้นะทุกคนนะ อันนี้ต้องไม่ลืมนะฮะเขาบอกว่าสาขาที่ฟิวเจอร์พาร์คก็มีแล้วนะทุกคน ใครอยู่แถวนั้นก็เชิญตามสบายเลยฮะชอบแบบแนวสายเขียวสายชาเขียวทุกคนเดี๋ยวเราชิมนี้ก่อนอันนี้เป็น roll cake ที่เขา แบบ เขาเรียกว่าอะไรใช้ชาเขียวแท้ๆ อร่อยมากทุกคน ใครชอบแนวแบบคาราเมลมิโซะทุกคนดูสิ ดูหน้าตา เป็นแนวไอติม แล้วก็มีถั่วแดงนะครับหน้าตาแบบนี้เลยทุกคน อร่อยมากทุกคนจ๋า กินกับนี้ยิ่งอร่อยมากๆนะฮะ Hannari ที่แปลว่าสวยสดงดงามภาษาญี่ปุ่นแท้ๆโตเกียวแท้ๆเลยทุกคนเนี่ยฮะ นี่ฮะทุกคน feel แบบว่าเหมือนหลุดเข้ามาในดงญี่ปุ่นแท้ๆเลยจากโตเกียวทุกคนเนี่ยฮะเขาเอาชาเขียวเป็นหลักเลยมาสร้างสรรค์เมนูให้เราได้ชิมนะหวานหอมละมุนชาเขียวแท้ๆแต่ข้างในนี้อย่างที่บอกนะฮะทุกคนมีสินค้าจากญี่ปุ่น handmade นะฮะเขาใช้ศิลปินญี่ปุ่นเลยฮะ paint วาดกัน ไปเลือกได้เลยฮะแล้วก็สอบถามน้องเขาได้นะฮะที่นี่เราอยู่ที่ทองหล่อ10เอกมัย5ฮะ อร่อยมากทุกคน อ่ะดูเมนูกันต่อคิสเตนเมนูนี่เป็นเหมือนกับจริงๆคิสเตนเป็นภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมทุกคนเหมือนกับร้านที่ใช้สำหรับดื่มชาแต่ก็เมนูหลากหลายขึ้นไงอันนี้ก็มีแนวแบบ แฮมชีส toast พวกนี้ทุกคนดูหน้าตาน่าทานมากนะครับ สุดยอดฮะแล้วก็ชาเนี่ยเขาบอกนำเข้านะฮะเป็นชาจากเมืองอุนจิฮุน อูจิเนาะอูจิขอโทษทีทุกคน อร่อยมาก นะฮะอร่อยจริงๆทุกคน นะฮะอันนี้ถั่วแดงป่ะ ใช่ไหมเขาเป็นอุจิเนาะเป็นเมืองอุจิต้องออกเสียงให้ถูกอุจิชาเขียวมีชื่อมากที่นั่นแล้วก็สัญลักษณ์ของเขาก็เป็นเหมือนสาวเกอิชาเพราะว่าฮันนาริเนี่ยแปลว่าสวยสาวสวยพรรณนาความสวยงาม ของ หญิง เกอิชาของญี่ปุ่นนั่นเองทุกคน หอมชามากทุกคน อร่อย อร่อยมาก ลูกค้าเข้าตลอดนะทุกคนอยู่ในซอย ดองกิดองดองกิทุกคนเอกมัย5ทองหล่อ10เดี๋ยวต้องรีบกินแล้วทุกคนเดี๋ยวคนจะเยอะฮะ ข้างในคนเยอะฮะ อร่อยมาก โอ้ยอร่อย เฮ้ยกินกับถั่วแดงยิ่งอร่อยทุกคน แล้วชาเขียวนี่คือเข้มข้นมากนะฮะ สรุปเป็นคาเฟ่ของชาเขียวเลยฮะ มาสร้างสรรค์เมนูรังสรรค์แบบแล้วก็มีเพิ่มเติมเป็นคิสเตนแบบว่า เครื่องดื่มหลากหลายขึ้นมียูส่งยูโซ มีเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ มิโซะคาราเมลนะฮะเป็นของขนมหวานแล้วก็นี่เป็นเห็นไหมฮะ มัทฉะ รังสรรค์เมนูที่หน้าตาดีมากมาจากอูจิเนี่ยอูจิมัทฉะคนชื่ออูจิเป็นชื่อเมืองฮะ อูจิมัทฉะลาเต้อูจิมัทฉะอะไรเงี้ยอูจิมัทฉะ เป็นสีสันแบบ เห็นไหมฮะไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนทุกคน นะฮะมาดื่มด่ำกับความเป็นวัฒนธรรม ดื่มชา นะฮะ ชาเขียวแท้ๆนั่งแบบคาเฟ่น่ารักน่ารักทุกคน นะ โอเคเดี๋ยวเราโพสต์แล้วเดี๋ยวเมมจะเต็มทุกคนจ้าอย่าลืมมาเนาะชอบมากเลย Hannari เห็นไหมฮะ ลึกแค่ไหนของดีๆต้องมาฮะบอกต่อให้โลกรู้ว่า นะฮะ Hannari อยู่ตรงนี้เอกมัย5ทองหล่อ10ทุกคนอุ้ยอันนี้น่าทาน นะฮะ เป็นแนวแบบผสมน้ำตาลทรายแดงด้วยทุกคนอุ้ยนี่หน้าตาดีฮะ อันนี้เป็นโซดาแบบว่าเป็นแนว sky blue ไปเลยทุกคนจ้า น่ารักมากทุกคน เจอกันคลิปหน้าครับ Hannari ครับ Hannari คาเฟ่นะฮะ Hannari คาเฟ่เดอโตเกียว ขอบคุณมากครับ ที่ให้ได้พบเจอคาเฟ่ดีๆแบบนี้ อร่อยมากทุกคน